แฟชั่นแจ่มๆ และการ์ดเก่าๆ เด็ดๆ กลับมาอีกครั้งใน Ragnarok M Classic ครับ รายละเอียดกิจกรรมจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
โอเคครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นในเซิร์ฟเวอร์ test ของ ROM Classic นั่นเองนะครับ กิจกรรมจริงๆ จะเข้าในเซิร์ฟหลักในช่วงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั่นเองครับ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเข้ามาที่ Hotspot นะครับ จะมีเมนูใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาประมาณ สาม เมนูเลยนะครับ อันแรกก่อนเลย ข้อเสนอพิเศษส่งท้ายปีครับ อันนี้ก็คือการ login นะครับหลังอัปเดตเกมแล้ววันที่ สิบ เนี่ยก็เข้ามา login login จะได้กล่องตัวนี้เป็นระยะเวลา เจ็ด วันเลยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีปลาแห้งนะครับ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็มีเหรียญไปอีก ยี่สิบห้า แล้วก็แต้มกิวอีก หนึ่งพัน ครับ ซึ่งก็จะแจกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะเปลี่ยนของชิ้นสุดท้ายครับ ดูฮะ อ่านี่ปลาแห้งเหรียญแล้วก็ gold medal นะครับ วันที่ สี่ ก็เป็นปลาแห้งเหรียญโมลาโคคอยนะครับ อ่า วันที่ ห้า ก็เป็นแบบว่าออติงนะครับ อ่า แล้วก็วันที่ หก นะครับ ปลาแห้งจะมากขึ้นเป็น สิบ ตัว แล้วก็จะมีไอตัวที่ทำความทรงจำ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ ปลาแห้งก็ได้ สิบ ตัวเลย เหรียญได้ ยี่สิบห้า แล้วก็ได้ Enchant Crystal นั่นเอง อันนี้ก็เป็นของฟรีนะครับที่ทุกคนจะรับกันได้อยู่แล้วนะฮะ แล้วปลาแห้งเนี่ยเอาไปทำอะไรครับ ก็เอาไปให้แมวนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ถ้าเกิดใครเล่นมาตั้งแต่แรกๆ ก็จะคุ้นๆอยู่แล้วนะครับ เวลาเราได้ปลามาจากแหล่งไหนเนี่ย เราก็สามารถเอาปลาเนี่ยมาหยอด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 ตรงนี้ เพื่อให้คะแนนมันขึ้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 นมา และเราก็ได้รับของรางวัลนั่นเองครับ โดยที่ ห้าสิบ คะแนนจะเป็น Skyfire Shard นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนครับ ได้ตัวที่ทำ Memory สี่ ไปเลย หนึ่ง เม็ดนะฮะ อ่า สามร้อย ครับ ได้ปีกครับทุกคน เป็น Symphony of Force and Fire นะฮะ คือชื่อก็ อลังการแล้วนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ปีก feel แบบคล้ายๆแบบเกม เกมค่าพลังอ่ะ เออ นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบ อ่า ปีกฟ้าปีกแดงนะ ความสามารถเหมือนเดิมนะครับ ฝากสมุดก็จะเป็นเลือด เก้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ และ ห้าร้อย ปลานะครับ คุณจะได้อะไรครับ กล่องของขวัญ เอ็ม วี พี สุดคุ้ม สองพันยี่สิบห้า ครับ เมื่อเปิดแล้วสามารถเลือกการ์ด เอ็ม วี พี ที่มาจากอดีตได้นะครับ ก็จะเป็นการ์ดเหล่านี้นั่นเองนะ เลือกได้เลยนะครับ ว่าคุณจะเอาอะไร ออกลงออกโลเสือก็ยังได้นะครับ และถ้าเกิดคุณเปิดไปถึง หนึ่งพัน นะครับ คุณจะได้ตัวนี้ครับ ยานอวกาศชูชิน ชูซินนะครับผม ยิ่งวิ่ง ยี่สิบห้า นะ เป็น ยานอวกาศตัวนี้นะฮะ อ่า อุ้ยนั่งได้กี่คนไม่แน่ใจนะครับผม Move Speed ยี่สิบห้า นะ แล้วก็นี่ฮะ อ่า ปลดล็อกในส่วนของ Attack แล้วก็ M Attack หก ด้วยนะครับ คืออันนี้คือกะเอาเท่เลยนะครับ มันลอยได้ทุกคน เออ นะ หก คนขี่นะ มันมีบอกว่า หก คนขี่เหมือนนั่งจะนั่งได้ทั้งตี้นะทุกคน เออ เหมือนน่าจะนั่งได้ทั้งตี้นะ อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอคนปลดก่อนแล้วกันค่อยว่ากันนะฮะ และไอ้ปลาเหล่านี้นอกจาก login จะหาจากไหนนี่เลยครับ ข้อเสนอพิเศษส่งท้ายปีนะครับ เข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับร้านค้าข้อเสนอพิเศษนั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งปลาเนี่ยก็จะสามารถเอาเหรียญตัวเนี้ยห้าอันมาแลกเป็นปลาหนึ่งตัวได้นะครับผม อ่า แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยไอ้พวกเหรียญเนี่ยยังสามารถที่จะเอามาแลกเป็นตัวกาชาตรงนี้ได้ แต่เดี๋ยวผมขอให้ดูด้านหลังก่อนนิดนึงครับ เหรียญเนี่ยจะสามารถซื้อได้ด้วยเงินเซนีนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นั่นเองนะครับ อ่า ห้าเหรียญนะครับ ก็แลกได้หนึ่งปลาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ อ่า ปลาหนึ่งตัวจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสี่พัน อันนี้คือราคาแบบเต็มๆนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ดูตัวนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวของแกรมคริสตัลในการแลกนะ อ่า สิบแปด แกรมคริสตัลนะครับ มาแลกกล่องตัวนี้เนี่ย คุณจะสามารถได้รับปลา ห้าสิบ ตัว และกล่องของขวัญคัดสรรจากต่างโลก สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือก เอ็ม วี พี ต่างโลกได้เลยครับ นี่เป็นไง การ์ดบาร์การ์ดซันนูเบีย ซอสบาโฟ หรือจะเป็นซีเนีย ก็เลือกได้หมดเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ พลาดไปหรือว่าเอออยากยังไงก็มีตัวนี้อยู่แล้วก็เอามาแลกได้เลย เหมือนอารมณ์เหมือนจ่ายแพงกว่านิดนึง แต่ว่าเลือกได้เลยหนึ่งใบ แล้วก็ได้ปลาแห้งไปห้าสิบตัวด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วเหรียญเนี่ยเอามาแลกอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับ เหรียญเนี่ยก็จะเอามาแลกนะครับ ในส่วนของพวกคูปองนะครับ แลกชุดแฟชั่นได้นะครับ อ่า คูปองก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะมีหลายส่วนมากๆ แล้วก็มีหลาย tier มากๆเลยนะ เนี่ยเอามาแลกของต่างๆได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูในหน้าถัดไปนะครับ แล้วก็นอกจากการที่เราแลกคูปองแฟชั่นตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะได้ปลาแถมไปด้วยนั่นเองนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะซื้อย้อนหลังอะไรกันยังไงเท่าไหร่นะครับ อ่า เนี่ยก็จะเป็นพวกคูปอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้ดูกันนะโหของเพียบนะครับเนี่ย แล้วมันก็แถมปลาไปด้วยพร้อมๆกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยากได้แฟชั่นและฉันซื้อเก็บมาครบตลอดนะฮะ ก็จะสามารถแลกเป็นพวก playing card ก็ได้ครับ สิบ เหรียญเนี่ยได้หนึ่งปลานะครับ แต่ว่าก็จะได้ playing card แถมไปด้วยนะครับ คือมันไม่คุ้มเท่ากับซื้อปลาตรงๆ แต่แค่มันได้ของแถมอย่างอื่นเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ สิบ เหรียญได้หนึ่งปลากับโนแลนอะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้ที่ทำ memory ไปนะฮะ อันนี้ก็ได้เฟืองทองไป แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้จะได้เป็นตัวกระดูกนะครับ ที่เอาไว้ยืม skill นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยจะมีให้แลกนะครับ พวกแฟชั่นที่เป็นมาวันที่ ยี่สิบอะ พวกปีกสัตว์ขี่ต่างๆ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดที่มาแต่ละเดือนครับ ใครพลาดเดือนไหนไปก็สามารถที่จะมาซื้อในกิจนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ เป็นหมวกทั้งหลายนะครับ ก็แลกได้เหมือนกันนะครับ แลกได้หมดเลยนะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ Headwear ครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากได้นะ เพราะว่าหลายๆคนพลาดกันไปแล้วก็ เอออยากให้มันกลับมาขายนะครับ โดยเฉพาะอะไรครับ หมวกคิเวทครับ ที่หลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมา เมื่อไหร่จะกลับมา รอบนี้ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับหมวกคิเวทนะครับ ก็อย่าพลาดโอกาสนี้ที่จะรีบคว้ามันไว้นะฮะอ่าแล้วก็ เอส อาร์ เอช ไอ้พวกนี้ก็สามารถที่จะมาเก็บได้เหมือนกันนะ อันนี้เยอะมากๆทุกคนอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือคล้ายๆกับกิจครั้งที่แล้วนั่นแหละครับ แค่มันมีการเพิ่มของมานะครับ แล้วก็มีเพิ่มสัตว์คีย์เพิ่มในส่วนของการ์ดที่แบบว่าสามารถอ่าแลกเลือกกลับมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือกิจกรรมปลาที่กำลังจะเข้ามาให้เราเล่นในบ้านเรานั่นเองนะครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ มันก็จะมีเป็นพวกอ่ากิจกรรมธนาทอสนะครับ ที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้เราลงกันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าทีเด็ดของ patch นี้ก็คือเจ้าแมวเหมียวหลังบ้านนี่แหละที่เราจะได้ของรางวัลกัน เออ ลืมบอกไปด้านซ้ายนี่ก็จะได้ด้วยนะ ยกเซิร์ฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆช่วยกันป้อนอาหารแมวนะครับ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ตรงนี้ไป ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนั่นแหละนะครับ โอเคครับ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ที่ทางเกมเนี่ยเอาแฟชั่นเก่าๆกลับมาขายให้กับผู้เล่นที่อาจจะพลาดไปแล้วนะครับ ในแฟร์ชิ้นๆนั้นเนี่ยก็ได้กลับมาซื้อกันนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ซื้อเก็บครบก็สามารถที่จะมาลองซื้อของเติบโตก็ได้ หรือว่าจะมาลองเอาพวกสัตว์คีย์หรือนี่ฮะ Eye of the Soul นะครับ เอามา หนึ่ง อันเพื่อให้เราไปหาอีก เก้า อันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจราคานะครับ เป็นในเซิร์ฟ test นะครับผม โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ